โอเคครับก็สวัสดีแฟนเพจร้าน Simple Jewelry and Stone นะครับวันนี้จะมารีวิวผลงานของทางร้านก่อนส่งถึงมือลูกค้านะครับ เป็นงานแหวนเพชรนะฮะ ทรงไข่นะกลางไข่นะข้างๆก็เป็น ก้านนะไซส์สองตังนะ Natural Diamond นะครับ อ่าก็ตรงกลาง ผมอย่างที่คลิปทำไปแล้วนะครับเป็นมีเพชรสามสิบตังสี่สิบตังห้าสิบตังหกสิบตังให้เขาเลือกนะ ตามไซส์และขนาดแล้วก็ budget นะผมก็มาให้เลือก สามสี่ ขนาดนะลูกค้าเลือก ไซส์นี้นะครับห้าสิบเก้าตังน้ำร้อย วี วี เอส สอง นะครับ สาม อี เอ็กซ์ non fluorescent นะมีใบ cert จี เอ ให้นะครับผม ก็ตรงกลางห้าสิบเก้าตังข้างๆไซส์สองตังนะ ทั้งหมด ข้างๆก็ ข้างๆไซส์สองนะ ใช้ทั้งหมดสิบสอง สิบสองเม็ดนะข้างละหกนะ ตัวเรือนเป็นทองคำขาวนะเป็น whitegold นะก็ลูกค้าเลือกแบบใน Google นะ แล้วก็ให้ แล้วก็ให้ผมขึ้นงานนะครับออกมาเป็นลักษณะแบบนี้นะ ขาววับเลยนะครับผมไฟดีนะเพชรไฟอย่างที่ผมกล่าวนะ ผมเอาเพชรเพชรไฟดีมานะครับคือเจรไนดีนะครับ มันก็จะวับวับนะครับพอขึ้นตัวเรือนออกมานะฮะก็จะออกมาเป็นลักษณะแบบนี้ ก็ถ้าเป็นสากลนะ Oval Cut Solitaire Diamond Ring นะฮะ ส่วนถ้าเป็นแบบไทยก็จะพิมพ์ไปเลยนะว่าแหวนเพชรทรงรูปไข่นะ ก้านฝังเพชรนะฮะตัวเรือนทองคำขาวอะไรประมาณนี้ใน Google ก็จะขึ้นมานะ สี่เตยนะครับ ก็ประมาณนี้นะสำหรับงานชิ้นนี้นะครับผม ก็ท่านใดนะสนใจอยากสั่งทำงานลักษณะแบบนี้นะครับ add ไลน์นะครับ หรือโทรศัพท์มามาถามรายละเอียดได้นะครับณเวลานั้นๆว่า วงนี้ budget ประมาณเท่าไหร่ณเวลานั้นๆนะครับผมหรือว่าท่านมีแบบนะให้ผมประเมินคร่าวๆนะว่าเพชรทรงกลมเพชรไซส์ไหนก็ได้นะครับเป็นทรงไข่ทรงรี มาคี อะไรอย่างเงี้ยได้หมดนะครับให้ผมประเมินคร่าวๆตามแบบที่ท่านต้องการได้นะแล้วถ้าท่านโอเคกับค่าใช้จ่ายทั้งหมดท่านค่อยมาหามาที่ร้านนะแล้วก็มาวางมัดจำสักนิดหน่อยนะครับแล้วก็งานเสร็จแล้วค่อยมาเอาส่วนที่มาเอางานไปนะครับแล้วก็จ่ายตังส่วนที่เหลือนะครับผม น้ำเก้าเก้าน้ำเก้าแปดน้ำร้อยอะไรเงี้ยผมหาให้ได้หมดนะครับ ลองดูนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ ส่วนที่เหลือนะผมฝากติดตามช่องนะภาพนิ่งภาพเคลื่อนไหวของงานชิ้นนี้อยู่หลังคลิปหรือคลิปดูคลิปแยกนะครับส่วนที่เหลือผมฝากติดตามช่องนะครับ Simple Jewelry and Stone ด้วยนะครับในทุกช่องทางที่ท่านเห็นนะฝากกด subscribe กดไลค์ด้วยครับเพื่อการเติบโตของช่องนะครับผม ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ